สาวเดี๋ยวเหรอเนี่ย ก่อนไปโรงเรียนขอเต้นยืดเส้นยืดสายหน่อย เอาผิดเพลงจะซื้อไข่มดแดงเหรอ นี่แหละท่าเต้นของแนนโน วันนี้พี่โซระคงชอบแนนโนะนะ ถ้าพี่ไม่ชอบ เดี๋ยวแนนโนะจะผัดผัดซีอิ๊วให้ ใส่น้ำมันพายไปด้วย ไม่ดิ ช่วงนี้น้ำมันพายขาดทุน เปิดทีวีดูดีกว่า ตอนนี้ผมประยุทธ์จะขอลาออกจากการเป็นนายกแล้ว จะเป็นไปทำเขืออะไรก็ไม่รู้ ตั้ง7 ปีแน่ พอปิด ไม่ดูแล้ว เดี๋ยวจะคุก
นี่แนนโน๊ะ ลงไปกินข้าวด้วยกันไหม
แนนโนะก็จะนั่งอยู่ตรงนี้แหละ
ว่าไงทุกคนฉันมาแล้ว
รอจนกว่านายโซระจะมา นี่นายโซระก็มาแล้วนี่น่ะ อุ๊ย ไม่กล้ามอง เขิน ไม่เป็นไรหรอกแนนโนะ ไม่ต้องกลัว ผู้ชายแบบนี้จะไปกลัวทำไม ก็ได้ ยังไงแนนโนะจะไม่กลัวหรอก ผู้ชายแบบนี้ นี่โซระ สวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีแนนโนคือฉันได้ข่าวว่าใครกันที่ฆ่าโอโก้
อีกแล้วเหรอ พอ ไม่ต้องพูดแล้วพวกแก
เอ้าทำไมล่ะ ไม่พูดไม่ได้หรอ แล้ววันนี้ทำไมโอโก้ลูกพ่อโอ
ถึงไม่มา
มัวมาเม้ามอยทำไมครูมาแล้ว
ไม่รู้ดิ ไม่ใช่ญาตินะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครู มาโซระ เดี๋ยวจะพาไป
ไม่ต้องไม่ต้อง คือฉันกำลังทำงานอยู่
เอาล่ะ แนนโนจะบอกให้ ว่าโอโก้กับพ่อโอน่ะ เขาไปที่ไหน
อยากรู้จังว่าทำไมโอโก้ถึงไม่มาโรงเรียน
จริงๆแล้ว โอโก้กับพ่อโอน่ะ เขาไปเที่ยวทะเลที่เมืองแห่งหนึ่งนะ
สาวน้อย
หมายถึง
ไม่ดอกจ้า
เมืองที่มีประยุทธ์เป็นนายกหรอ ไอ้บ้าไม่ใช่แล้ว ไอ้นั่นมันออกไปตั้งนานแล้ว คือฉันจะบอกว่าเมืองที่โอโก้ไปนั้นมีเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งด้วย
โก้
เชื้อไวรัสอะไร หรือว่า มันอาจจะเป็น ประยุทธ์นั่นแกใช่ไหม ที่ปล่อยเชื้อซอมบี้ ใช่ไหมใช่ไหมพวกแก แม่นแนว
ใช่ใช่ เราก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
แนนโนจะไม่ยุ่งเรื่องของพวกพี่ๆนะ ตอนนี้ก็ได้เวลาพักแล้ว นี่คนใส่ชุดดำมาทำอะไรตรงนั้นหรอ หรือว่าเขาอาจจะจัดปาร์ตี้อะไรสักอย่างก็เป็นได้ หรือเปล่า หรือว่าพวกเขาอาจจะเป็นตำรวจที่มาสืบคดี ไม่จริง โอโก้ยังไม่ตาย ไม่ลองไม่รู้ เราลองไปถามเขาดูดีกว่า
เฮ้ย นี่มันซอมบี้จริงๆหรือเปล่าเนี่ย หนีไว้ก่อนกันตุย ฉันไม่เชื่อหรอกว่าซอมบี้จะมีจริง
เดี๋ยวๆไม่ใช่แล้ว นี่มัน ซอมบี้ สวัสดีแนนโนนะคะ จืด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  ซอมบี้มาแล้ว เต้นต่อหน้าซอมบี้เลย เออ สวยสวยสวยใช่ไหม เฮ้อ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  ตอนนี้แนโนได้กลายเป็นซอมบี้เรียบร้อยแล้ว ใครที่คอยขวางแนโน แนโน จะกัดแน่
<laughs> มาเป็นเหยื่อให้แนนโนะกินซะดีๆนะ
แนนโนะ นี่เธอ
โอ
เป็นอะไรของเธอ
้ซอมบี้มาแล้วหนีเร็วแนนโน
เจ้ามาเป็นเหยื่อให้ข้าซะดีๆนะ
อะไรของเธอเนี่ย อย่าตามมานะ เธอตามฉันมาทำไม
ยังแกล้งทำเป็นงงๆอีกนะเจ้ามนุษย์ มาให้แนนโนะกินตับซะดีๆ
นี่แนนโนเป็นปอบเหรอ
ฉันไม่ใช่ปอบฉันคือซีโอยหรือเรียกสั้นๆว่าซอมบี้ <laughs> มาให้กัดซะดีๆนะเจ้ามนุษย์
นี่มันซอมบี้แนนโนนี่นาอะไร ซอมบี้แนนโนอย่าเข้ามานะ
มาให้กัดซะดีๆนะ
อย่ามากัดฉันนะออกไป
งำงำงำ
ไม่
โอ้เดือดสกอยคุณ มันสั่งอร่อยมาก ไม่ทราบว่ายอดของคุณรสอะไร
รถเอก
เอาเป็นเอ็ดก็ไม่บอก ไม่รู้ว่าเนโนะจะเป็นเอ็ดไหม ทนไม่ไหวแล้วพานางซอมบี้ไร้เทียมทานจะสามารถหยุดรถข้างหน้าได้ไหม ไม่ต้องเป็นห่วง ข้าเจ้ายังไม่ตาย มาให้เป็นเหยื่อข้าซะดีๆ
แนนโนะ ฉันจะหยุดเธอให้ได้ด้วยพลังสามหัวใจ
พนังบ้าพนังบออะไรแกมาให้ฉันเป็นเหยื่อซะดีๆ
เดี๋ยวก็ดู
เฮ้ย นี่เมื่อกี้แนนโนเป็นอะไรไปเนี่ย
ฉันรักษาเธอหายแล้ว เป็นยังไงบ้างแนนโนะ
รู้สึกแปลกๆเหมือนได้กินรสข้นบางอย่าง แต่ก็ช่างมันเถอะ ขอบใจมากอาจารย์
ไม่เป็นไร จะพูดทำไมเนี่ย
นี่เดียวซอมบี้แนนโนมาแล้ว พี่เดี๋ยว หนูไม่ใช่ซอมบี้นะ หนูหายแล้ว เออดูไปแนนโนหนีไว้ก่อน ตอนนี้ซอมบี้บุกแล้ว ซอมบี้เหรอ ซอมบี้ใช่ไหม แนนโนไม่กลัวซอมบี้หรอก แนนโนจะใช้ skill เต้นนี่แหละปราบซอมบี้เอง เออรู้ว่าชอบเอาไปกินซะซอมบี้
ยิ่งเต้นยิ่งอยากกิน
จะทำในหนูเนี่ย เอ้ยดอดดอดโอ้โห ไม่
กลับมาเป็นซอมบี้อีกแล้วเหรอ กล้ามากเก่งมากขอบใจ ที่ทำให้ข้า ได้กลับมาเป็นซอมบี้อีก ฮ่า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  ต่อแต่นี้ไปแนนโนะที่พวกเจ้ารู้จัก ได้ RIP เสือซอมบี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเจ้าจึงเรียกข้าว่าปอบโนะ ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> <laughs>
หวัดดี เพื่อนๆต่างห้องที่ friendly ทุกคน แล้วใครมันมานอนตรงนั้นวะ
ฝันอะไรแปลกๆ เหมือนแนนโน ได้ติดเชื้อปอบอะไรสักอย่าง
ตื่นได้แล้วแนนโน
ฮะ นี่แนนโน แค่ฝันไปหรอ โล่งใจไปทีหนึ่ง นึกว่าจะเป็นปอบซะแล้ว
ปอบอะไรหรอแนนโน
ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าปอบมันแปลว่าอะไร
ปอบมันเป็นภาษาอินเดีย เสื้อครูนะแนนโน
แนนโนแค่พูดเล่นนะอย่าซีเรียส แนนโนเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า
แนนโน ทำการบ้านเสร็จหรือยัง
ทำเสร็จแล้ว แต่ก็ไม่รู้นะ
สวัสดีจ้ะ วันนี้ครูไม่ได้มาตรวจการบ้านเมื่อวานนะ
เย้ วันนี้ครูไม่ได้ตรวจการบ้าน
คือครูจะมาชี้แจงเรื่องเชื้อไวรัสที่กำลังระบาดในขณะนี้ นี่นักเรียนจะไปไหน เข้าห้องน้ำ ช่วงนี้นักเรียนก็ควรระวังกันหน่อยนะ เวลาจะไปไหน เพราะว่าเชื้อนี้ มันจะร้ายแรงกว่า ประยุทธ์ที่เป็นนายก7 ปีซะอีกนะ ระวังด้วย
จ้าครู
ค่ะครู
พักแล้วไปกินข้าวมันไก่กันดีกว่า <sighs> นี่มัน ซอมบี้นี่นะ หรือว่าไอ้ที่เราฝันมันเป็นความจริง หรือว่านี่อาจจะเป็นเชื้อไวรัสที่กำลังระบาดแน่นอน มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ อย่าไปตายซะ ไรเดอร์คิก นี่แน่ เป็นยังไงล่ะ ท่าไม้ตายของแนนโนะ เอ๊ะ ซอมบี้มีทองด้วยเหรอเนี่ย ไม่มีซอมบี้ตัวไหนที่จะหยุดแนนโนะได้หรอก
มาให้กินซะดีๆนะ เจ้าต้องตาย
แน่จริงก็ฆ่าแนนโนะให้ได้ดี เดินก็เดินช้า มาแล้ว ซอมบี้2ตัว ไรเดอร์คิก อะไรพี่บี้มา
ตอนนี้ แนนโนะ ได้กลายเป็นซอมบี้เรียบร้อยแล้ว <laughs> กล้ามากเก่งมากพวกแก ที่ทำให้ข้า ได้กลับมาเป็นซอมบี้อีกครั้ง
เฮ้ย นี่มันซอมบี้นี่นะ
แนนโน
ทุกคน
จะจัดการทุกคนให้หมด
ซอมบี้บุกแล้ว
ซอมบี้ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
จะไปไหน มาให้แนนโนกินซะดีๆ
โอ้ยอย่าตามมา
<laughs> ฮะ เอา เป็นอะไร มันคุ้นๆมันเคยได้ยิน นี่มันเพลงที่เราชอบนี่นะ ฮะ เต้นดีกว่าไม่ไหวแล้ว